วันนี้นะคะก็ได้ลงพื้นที่นะคะ มาสัมภาษณ์คุณส้มนะคะ ซึ่งได้ข่าวว่าคุณส้มเองนะคะทานกรีนแอลเนื่องจากว่าคุณส้มมีปัญหาในเรื่องของไขมันพอกตับและตับอักเสบนะคะ สวัสดีค่ะคุณส้ม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ชื่อส้มนะคะ อายุ สี่สิบ ปีค่ะ เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะคะ
ก่อนที่คุณส้มอะค่ะจะทราบว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องตับมีอาการเป็นยังไงมาก่อนคะ
การที่เป็นก็คือมีอาการเท้าบวมค่ะ
ค่ะ
เราก็นึกว่าเป็นเพราะอาชีพ เพราะเราเดินบ่อยเดินเยอะค่ะแต่มันก็ไม่ใช่
อืม
เพราะนอนยกเท้าก็ไม่หาย แล้วเป็นบ่อยมากค่ะ
ค่ะ
ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เนื่องจากว่าเรามีอาการผื่นขึ้นที่ที่ตัวด้วยที่แขนอย่างเงี้ย เราก็นึกว่าเป็นเพราะอากาศแห้งเราเดินทางไปหลายประเทศถูกไหมแต่มันไม่หายสักทีจนมาพบคุณหมอนี่แหละค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ถึงรู้ว่าเป็นหนึ่งในอาการของโรคตับ
แล้วพอไปตรวจแล้วก็พบภาวะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของไขมันพอกตับแล้วก็ตับอักเสบนะคะและหลังจากนั้นคุณส้มได้มาทานผลิตภัณฑ์ Green-L ของเราแล้วมีอาการเป็นยังไงคะ
หลังจากทานได้ประมาณ สอง เดือนนะคะ เหนื่อยก็ไม่ค่อยมาก ที่สำคัญเลยคือผื่นไม่มีขึ้นอีกเลยเท้าไม่บวมค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้รวมระยะเวลาของการทาน Green-L เนี่ยค่ะกี่เดือนแล้วคะ
ส้มกินมา สาม เดือนกว่าแล้วค่ะ
สามเดือนกว่าตอนนี้คืออาการเหนื่อย
ไม่ไม่มี
ตอนนี้คือตอนนี้คือทานกรีนแอลมาแล้วสามเดือนนะคะอาการเหนื่อยไม่มีแล้วผื่นที่ขึ้นและคันตามตัวไม่มีแล้วนะคะ
เคยบริจาคเลือดไม่ได้ เพราะทุกอย่างระบบมันพังหมดแล้วอะค่ะ
โอ้
เนาะ ตอนนี้บริจาคเลือดได้แล้วค่ะ
โอ้โหสุดยอดมาก
ตอนแรกยังไม่ค่อยมั่นใจหรอก เพราะว่า เอ่อ เราก็ไม่รู้ว่ามันดีไม่ดีเนาะแต่ว่าเนื่องจากราคาคุณหมอแพงมากค่ะ
ๆค่ะ
ค่าจะรักษาคุณหมอเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ เพราะคุณหมอจะให้ อ่า ฟอกตับนะคะแล้วก็ฟื้นฟูระบบตับอย่างเงี้ย
โอ้
คือขั้นต่ำหมอคิดประมาณค่าเป็นระบบของเขาอะเกือบห้าแสนเนี่ยค่ะ